สวัสดีครับ ผม ดี เจ Spydamonkee ครับ และนี่คือ
มิสโตนค่ะ
ฮะวันนี้เราก็จะมานำเสนอเพลงนะครับสำเพ็งนะฮะพูดถึงสำเพ็งเนี่ยปกติเราไปกันบ่อยอยู่แล้ว เพราะว่าเวลาผมไป วังบูรพาช้อปปิ้ง มิสโตนนี่ตัวดีเลย บอกให้ไปสำเพ็งไปซื้ออะไรอ่ะ
ชอบไปซื้อจิวเวลรี่ค่ะ เขามีแบบของให้เลือกเยอะมากเลย แล้วก็ชอบไปโซนผ้า แล้วนอกเหนือไปกว่านั้นก็ชอบเดินไปหาอะไรกินไป เพราะเขาจะมีของกินเต็มไปหมดเลย แล้วก็จะได้เผื่อเจออะไรน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะก็ นี่คือคอนเซปต์ที่มาของเพลงสำเพ็งนะครับ เราก็ใช้จากประสบการณ์ตรงๆตามที่เรารู้เลยนะครับเพราะไปกันบ่อยอยู่แล้วเนาะ ก็ขอขอบคุณครับ ซี อี เอ ที่ให้โอกาสพวกเรานะครับได้ทำเพลงแล้วก็หวังว่าจะมีโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจากทาง ซี อี เอ แล้ววันนี้ผม ดี เจ Spydamonkee และ Miss Stone ก็ขอเชิญชวนผู้ฟังทุกท่านพบกับเพลงสำเพ็งได้เลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดินชมต่อสำเพ็งแหล่งสินค้าดีๆหลากหลายช้อปปิ้งจับจ่ายขายส่งครบครันราคาสบาย ไม่ว่าจะกระเป๋าเข็มขัด gift shop หรือรองเท้าเชิญมา เดินสำเพ็ง
ซอยวานิชหนึ่งเรียกง่ายๆว่าสำเพ็งไม่ไกลจากเยาวราชพาหุรัดสะพานหันเดินทางสะดวกขายส่งครบครันถ้าไม่มีอะไรทำก็อยากจะชวนไปช็อปกันสะดวกตลาดเช้าหรือสะดวกตลาดสายเพลินได้ตลอดไม่มีตลาดวายของดีราคาถูกมากมายจนตาลายจับจ่ายสบายกระเป๋าไม่รู้จะขนกลับยังไงผ้าผืนก็มีโซน C ใกล้พาหุรัดลังคาเขียวโซน B gift shop เครื่องประดับรองเท้ากระเป๋าก็โซน A เลยนะครับถ้าจะให้ครบครันเชิญเดินทั้งสามโซนช็อปจนหิวของกินมีพร้อมอาหารอร่อยของหวานก็มีพร้อมอิ่มแล้วงีบเอ้ยไม่ใช่เดินต่อหนึ่งวันหมดไวเมื่อไปเดินสำเพ็ง
ชวนเธอไปสำเพ็ง
ไปดิ
ไปกันไปสำเพ็งเจอกันที่สำเพ็งวันนี้จะช็อปกระจาย
อ่ะฮะ วันนี้จะช็อปกระจาย ชวนเธอไปสำเพ็งไปกันไปสำเพ็งเจอกันที่สำเพ็งนะ
เดินชมตอกสำเพ็งแหล่งสินค้าที่ดีหลากหลายช้อปปิ้งจับจ่ายขายส่งครบครันราคาสบาย ไม่ว่าจะกระเป๋าเข็มขัด gift shop หรือรองเท้าเชิญมา เดินสำเพ็ง
Gift shop in trend ราคาถูก ซื้อไปใช้ซื้อไปขายไปแจกลูก ยกโหลตลาดเช้ายิ่งถูกโก้เก๋ราคาส่งมีที่นี่ที่เดียวอ่ะสำเพ็งมีแต่ของถูกใจ หลายอย่างโอ้โหถูกไป ไม่ว่าจะอยู่ไกลหรือใกล้ ชวนเอาไว้อย่าลืมไปสำเพ็ง ร้อนนิดหน่อยก็แค่เหงื่อซึมหลัง แต่ว่าตอกสำเพ็งไม่เคยทำให้ผิดหวัง ทั้งของพื้นๆจะไปถึงของแนวแนวๆทั้งของด้านๆจะไปถึงของแววแววๆของทำมือลูกปัดตกแต่ง ดี ไอ วาย สารพัดสิ่ง เพราะนี่คือแหล่งที่เดียวจบเพราะแฟชั่นเขาโดนใจอยากจะชวนเธอไปช้อปปิ้งที่สำเพ็ง
ชวนเธอไปสำเพ็ง
อืม
ไปกันไปสำเพ็งเจอกันที่สำเพ็งวันนี้จะช็อปกระจาย
อ่ะ วันนี้จะช็อปกระจาย ชวนเธอไปสำเพ็ง ไปกันไปสำเพ็ง เจอกันที่สำเพ็งนะ
เดินชมตอกสำเพ็งแหล่งสินค้าดีๆหลากหลายช้อปปิ้งจับจ่ายขายส่งครบครันราคาสบาย ไม่ว่าจะกระเป๋าเข็มขัด gift shop หรือรองเท้าเชิญมา เดินสำเพ็ง เดินชมตอกสำเพ็งแหล่งสินค้าที่ดีหลากหลายช้อปปิ้งจับจ่ายขายส่งครบครันราคาสบาย ไม่ว่าจะกระเป๋าเข็มขัด gift shop หรือรองเท้าเชิญมา เดินสำเพ็ง ชวนเธอไปสำเพ็ง ไปกันไปสำเพ็งเจอกันที่สำเพ็งวันนี้จะช็อปกระจาย
อืม วันนี้จะช็อปกระจาย ชวนเธอไปสำเพ็ง ไปกันไปสำเพ็ง เจอกันที่สำเพ็งนะ